สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคนะฮะในการทำกำไรในตลาด OTC ของแอป IQ Option นะครับ โดยที่เราจะลงทุนแบบหลายสินทรัพย์เป็นอย่างไร เราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันนะฮะวิธีทำกำไรในตลาด OTC นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็เลยขึ้นมาเป็น OTC ทุกสินทรัพย์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Option เป็นแบบ Binary หรือว่าดิจิตอลนะครับ นี่นะครับ มันขึ้น OTC หมดเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นการเทรดแบบ Over the Counter นะครับ ซึ่งผมจะเล่นแบบดิจิตอลนะฮะ เพราะว่ามันก็ทำกำไรได้เยอะเลยฮะ 92% เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ วิธีการที่ผมจะทำกำไรแบบOTC นี่นะครับ เราจะสร้างสินทรัพย์เป็นทั้งหมดนะครับ อย่างน้อย 4 สินทรัพย์ครับเพื่อนครับนะครับ ผมเลือกไปเลยครับ ผมเลือกเป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็เลือกเป็น JBP นะฮะGBP JPY นะครับ อันที่2นะครับ แล้วผมก็จะเลือกนะครับ เอาสัก 4 สินทรัพย์นะครับเพื่อนครับแล้วก็ทำแบบเดินไม้สลับโต๊ะปกติเลยนะครับ เอาเป็น USD ZAR ดีกว่านะครับ นี่เนี่ยนะฮะ และสุดท้ายครับ เอาเป็น 4 อันนะครับเพื่อนครับ เพื่อนจะใช้มากกว่านั้นก็แล้วแต่เพื่อนเลยครับ นะฮะ แล้วก็ผมก็จะใช้เป็น นี่ฮะ USD INR นะครับนะ ได้ทั้งหมด 4 สินทรัพย์ หลังจากนั้นเราก็ตั้งค่าเป็น นี่นะฮะ4กราฟนะครับ ในหน้าเดียวนะครับ แล้วเราก็เซตดีๆครับ นะฮะนับเป็น 1 นะครับ แล้วก็ ดูตารางการเดินเงินก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมเซตไว้ที่ 1.92 นะครับ เพราะว่ามันจ่ายตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเซตไว้ทั้งหมด 4 สินทรัพย์นะครับ อันที่ 2 คือ 2 ดอลนะครับนะแล้วก็เซตไว้นี้ 2 ดอลนะครับ ฟึบนะครับ 2 ดอลนะครับ แล้วก็อันที่ 3 ครับ ผมก็จะเซตตรงนี้ครับ เป็น5 ดอลนะครับ แล้วก็คือไม้ 3 นะครับ เนี่ยฮะก็ทำกำไรแบบว่า 4 สินทรัพย์นะครับ อันที่ 4 ครับ ก็คือ 10 ดอลนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันผิดอยู่เนี่ย เราก็จะไปที่สินทรัพย์ที่ 5 ครับ ก็กลับไปที่อันนี้ใหม่นะครับ เป็น 21 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ผมจะใช้ทั้งหมดนี่ครับเพื่อนครับ วันนี้เราใช้ 5 ไม้นะครับ 1 2 3 4 เซตเป็น 5 ไม้เลยนะครับ ก็ใช้ทุนแค่ 39 ดอลเองนะครับ ลองดูซิว่าจะทำกำไรในตลาด OTC ได้หรือเปล่านะครับ เทคนิคของเราง่ายๆครับ เราจะทายฝั่งเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้วิธีการคือเริ่มต้นสินทรัพย์ใหม่เลยนะฮะ แล้วก็ทายฝั่งเดียวไปเลยนะครับ เนี่ยฮะก็คือ 1 อันเนี่ยก็คือ 30 วิก็ทายเลยนะฮะ เป็นแท่งกราฟ 1 นาทีทุกอันเลยนะครับ ผมเซตไว้1นาทีหมดเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ตามนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะผมจะทายแบบว่า call อย่างเดียวเลยนะครับทั้งหมด ไม้หนึ่งpattern 1นะฮะ pattern 2เนี่ยผมจะทาย put อย่างเดียวเลย นะครับแบบนี้นะครับ pattern สุดท้ายครับผมจะสลับกันฮะ call put แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นประมาณสัก3เกมนะฮะลองดูซิว่า จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับขออนุญาตทำเป็นสีดำสีเดียวเลยแล้วกันนะฮะจะได้ง่ายๆหน่อยนะครับ ฟึบนะโอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวครับรอตาต่อไปนะตานี้ไม่ทันละนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะฮะว่าจะทำกำไรได้ไหมนะครับเพื่อนครับ นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะจบเกมนี้ก่อนนะฮะ30วินะครับ ตอนนี้ไม่ทันละนะครับเราจะรอในแท่งต่อไปนะครับ รอเป็นสินทรัพย์ต่อไปแล้วเราก็จะเล่นแบบ call นะครับตรงนี้นะ call ไม้หนึ่งนะครับ นะครับเล่นแบบง่ายๆโง่ๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนครับแล้วก็ทำกำไรแบบนี้นะ คือถ้าจะขาดทุน5ไม้เนี่ยก็คือโอกาสที่ขาดทุนนี่นะครับก็คือประมาณสัก 3% กว่านะฮะโอกาสชนะ 96% เลยครับ ตามสถิติความน่าจะเป็นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะครับไม้หนึ่งครับเราจะรอ30วิแล้วลงเลยนะครับเพื่อนครับ เตรียมตัวนะฮะ ลองดูครับตอนนี้อีกประมาณสัก8วินะครับเตรียมตัวฮะผมจะเริ่มต้นที่ไม้หนึ่งนะครับ นะใช้ทุนจริงผมเลยนะครับ นี่แน่นะฮะอันนี้คือ ไม้หนึ่งนะครับลองดูซิว่าจะขาดทุนไหมนะฮะถ้าขาดทุนก็ไปไม้2ตามนี้นะครับ ไม้2ก็คือ2ดอลนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี่คือหลักความน่าจะเป็นเลยนะครับ เรากะว่าจะทายเฉพาะ call อย่างเดียวฮะใน pattern แรกของเราครับ call อย่างเดียวเลยนะฮะทำกำไรแบบกราฟ1นาทีครับ จากเดิมที่เป็นมั่ว pattern เนี่ยเราใช้เป็นเส้นถูกไหมฮะแต่คราวนี้เราจะใช้แบบว่ากราฟ1นาทีครับ นั่นหมายความว่าขอให้ตอนที่เราทายเนี่ยมีเขียวสักแท่งหนึ่งคือได้กำไรเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าได้หรือเปล่านะครับ นะฮะอีก26วินะครับตรงนี้ถ้าเกิดเสียก็คือไปไม้2ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าได้ไหมนะครับเพื่อนครับ ทำกำไรได้หรือเปล่าฮะมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ลุ้นครับ ขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวลองดูฮะว่าสุดท้ายมันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ อันนี้ผมทาย call ไปก่อนนะครับคือไม่ได้สนใจเลยนะฮะว่ากราฟเป็นยังไงครับ มันคือใช้หลักความน่าจะเป็นฮะเราลุ้นอย่างเดียวฮะแค่1นาทีเองครับเพื่อนครับ เนี่ยเกมนี้น่าจะชนะแล้วครับจบละนะครับเรียบร้อยนะฮะได้กำไรครับแล้วก็กลับไปไม้หนึ่งใหม่ครับเพื่อนครับ นี่แปลว่าได้กำไรไม้หนึ่งนะครับทำแบบนี้นะครับง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราใช้แบบ put นะครับเพื่อนครับไม้หนึ่งก็ลงที่ put นะครับ รอตาต่อไปก่อนนะ30วิก่อนหมดเวลาลง put นะครับ ไม่ต้องผมไม่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับแต่ว่าเราใช้หลักความน่าจะเป็นในการคำนวณนะครับว่า1แท่งเนี่ยคือ1นาทีถูกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยเราก็เดาเอาว่า1นาทีเนี่ยมันจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ใช้หลักความน่าจะเป็นแบบเกมลงทุนทางเลือกธรรมดาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นสีนี้ฮะผมปรับเป็นสีดำแล้วนะฮะโอเคนะครับเตรียมตัวฮะเดี๋ยวผมจะลง put นะครับใน pattern ที่2ครับ pattern 2ลง put ที่1ดอลนะครับในสินทรัพย์แรกก่อนนะครับถ้าผิดไปสินทรัพย์ที่2เป็นไม้2นะครับ 30 วิก่อนหมดเวลานะฮะลงที่ put นะครับ เตรียมตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เดินไม้หรือเปล่านะครับเพราะว่าก็มีโอกาสถูกได้หมดเลยนะครับ เตรียมตัวฮะ30 วิลงเลยครับ นี่ฮะเป๊ะนะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าได้กำไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือทำกำไรได้โดยไม่ต้องใช้ indicator เลยครับนี่ครับผมไม่ set indicator เลยนะครับเพื่อนครับ ก็คือใช้วิธีการคือหลักความน่าจะเป็นครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น gambling strategy นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกเนี่ยเราก็เหมือนจะขาดทุนแต่ว่าพอ30 วิสุดท้ายก็ทำกำไรได้นะครับเดี๋ยวลองดูตานี้ครับว่าเป็นยังไงครับเพื่อนครับ นะครับ ถ้าผิดก็ไปไม้2นะฮะ นะฮะอีกประมาณสัก26วิครับถ้าผิดไปไม้2นะฮะไม้2ก็ลง put อีกนะครับเพราะว่าผมเซตไว้ว่าเราจะลง put ทั้งหมด5ไม้เลยนะครับ ตานี้น่าจะไม่รอดแล้วฮะผมว่าไม่รอดนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่ารอดหรือเปล่านะครับอีกประมาณสัก10วินะครับ ถ้าไม่รอดก็ไปไม้2ครับไม้2ตานี้นะครับ รอ30วิก่อนหมดเวลานะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะไม่รอดนะฮะ เตรียมตัวเลยฮะ ลงไม้2ครับเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาครับ เห็นไหมฮะมันก็จบเป๊ะพอดีนะครับเพราะงั้นเราลงไม้2ครับอันนี้ก็ไม้1จบไปแล้วนี่ก็ไม้2แล้วนะฮะ เนี่ยฮะเราไปไม้2แล้วนะครับ ไม้2 2ดอนเห็นไหมฮะตามนี้นะครับ นะครับง่ายๆนะครับนี่นะครับถ้าผิดไปไม้3ครับ ไม้3ลง put อีกเหมือนเดิมนะครับ5ดอลนะฮะเซฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะ ว่าได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ขยายหน้าจอรอไปเลยครับหน้าประมาณนี้นะครับ รอไว้เลยนะฮะ ลองดูครับว่าจะได้ไหมครับตรงนี้มันเหมือนความน่าจะเป็นว่าเราจะได้นะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ลุ้นครับลุ้นครับคือโอกาส ชนะ คือเรียกอะไร2ไม้เนี่ยนะครับก็คือ1ใน4นะครับที่เราจะแพ้นะแต่ถ้าเกิดชนะก็คืออย่างที่บอกครับมันชนะได้ไม้1ไม้2เนี่ยก็คือ3ใน4เลยนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับเพื่อนครับ อีกนิดเดียวครับโอ้โหนะไม่น่าจะรอดแล้วฮะตามนี้นะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเราจะชนะตลาด OTC หรือเปล่าฮะเสียนะครับ ไปเลยครับไม้3ครับ นะ มินเมนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ไม้3แล้วนะครับเพื่อนครับ ไปไม้3ที่ put นะฮะ5ดอลนะครับ ตอนนี้เราเสียนะครับไม่เป็นไรครับนะรอดูไม้4ก่อนนะฮะว่าได้หรือเปล่านะครับ ผมเซฟไว้ทั้ง5ไม้ถ้า5ไม้ผิดก็คือตัดขาดทุนเนาะ เดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะฮะตานี้นะครับ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับ จริงๆผมก็เริ่มต้นที่แบบราคาสุดท้ายเลยนะแต่ว่ามันอาจจะเลทนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามัวแต่ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับอีกประมาณสัก 25-24 วินะครับก่อนหมดเวลาครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะฮะอันนี้โอกาสชนะคือโอกาสแพ้คือ1ใน8นะครับแต่ว่าก็เป็นไปได้ครับเพื่อนครับ อันนี้ผมทายลงรัวๆนะครับ ถ้าผิดก็ไปไม้4นะครับ10ดอลนะครับ เตรียมตัวฮะไม้4ครับ10ดอลนะฮะ เซฟไปก่อนฮะเตรียมลงครับลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ ทำกำไรได้ไหมนะฮะอีกประมาณ1วิ ผมลงมาเลยครับอันนี้คือไม้4นะครับ10ดอลนะครับเนี่ยเดินไม้อย่างเงี้ยครับเพื่อนครับง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าได้หรือเปล่าถ้าผิดเนี่ยผมจะเซตค่านี้เป็น21นะฮะไม้สุดท้ายนะครับ ก็เซตไว้อย่างเงี้ยครับ21นะครับ21ดอลอย่างเงี้ยนะครับง่ายๆครับ ก็คือเป็นไม้ที่5นะครับ ถ้าผิดก็ถือว่าตัดขาดทุนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนมีประมาณสัก8ไม้เนี่ยผมว่ากำลังสวยนะฮะ เดี๋ยวลองดูครับว่าไม้นี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะก็คือ1ดอลเหมือน1วิ1นาทีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะขึ้นหรือลงครับ เซตตรงนี้ครับเป็น USD ZAR นี่นะครับ อย่าลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะครับ ลุ้นครับลุ้นครับ พอลุ้นพอลุ้นนะอีก13วิ12วิครับ ดูว่ามันจะเข้าเป้าไหม4ไม้นะฮะนี่ไม้4นะเพื่อนครับ ถ้าไม้4ได้ก็จบนะฮะเราก็ต้องกลับไปที่เริ่มไม้1ใหม่ใน pattern ต่อไปนะครับจบฮะตานี้ได้กำไรครับ เรียบร้อยนะฮะล้างขาดทุนสะสมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าชนะที่ไม้4นะครับ โอเคสบายๆครับเพื่อนครับเรากลับไปที่สุดท้ายครับเป็นมั่ว pattern ฮะ สลับปิงปองเลยนะครับเป็น CP CP นะครับเป็นไม้1ใหม่นะครับไม้1อย่าลืมเซตตรงนี้นะ ไม่งั้นงานเข้านะฮะ เตรียมตัวครับ ตรงนี้ผมจะทายที่ call นะครับในไม้1นะฮะกลับไปที่ไม้1ใหม่ครับเนี่ยวิธีการทำกำไรในตลาด OTC เนี่ยก็ใช้แบบหลายสินทรัพย์ก็ได้นะฮะแล้วก็มั่ว pattern เอานะครับผมว่ามันดีกว่า indicator นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างผันผวนและสังเกตฮะมันให้กำไรเยอะนะ แปลว่าอินดี้เนี่ยไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่เลือกลงทุนในช่วงเสาร์อาทิตย์ฮะที่เป็น OTC นะครับ ผมลงที่ call นะ เตรียมตัวนะครับสำหรับไม้หนึ่งของเราอีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้ายนะฮะ คลิปจะได้ไม่ยาวด้วยแล้วก็เพื่อนจะได้เข้าใจด้วยนะ โอเคนะฮะอีกนิดเดียวครับ3 3 3 2 3 1จัดสินะครับเรียบร้อยฮะโอ้โหนะฮะเราได้ราคาดีมากนะครับ แล้วมันเด้งขึ้นมาข้างบนเลยครับน่าจะจบแล้วเนี่ยนะฮะไม้นี้นะครับ เนี่ยมันก็คือความน่าจะเป็นอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปครับยังไงเราก็หนีตัวเลขไม่ได้นะครับโอกาสความน่าจะเป็นคือ 96.88 ถ้าเป็น 5 ไม้นะที่จะชนะนะครับถ้าแพ้ก็คือ 3% กว่าๆนะฮะอันนี้คือหลักการของมั่ว pattern อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าได้หรือเปล่านะ โม้ไว้เยอะเกิดไม่ได้ขึ้นมาเขินนะครับ เดี๋ยวลองดูครับสำหรับรอบสุดท้ายนะฮะว่าได้หรือเปล่านะเพื่อนคนไหนอยากลองใช้สูตรนี้แนะนำว่าใช้บัญชีทดลองครับเพื่อนครับกดตรงนี้นะ ปุ๊บแล้วก็เป็นบัญชีทดลองได้เลยนะครับซึ่งสามารถที่จะ คลิกลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเปิดพอร์ตลงบัญชีทดลองได้ก่อนนะครับไม่จำเป็นจะต้องฝากเครดิตนะเอาให้มั่นใจก่อนเข้าใจ breakthrough ก่อนนะครับ master กับมันเรียบร้อยค่อยลงทุนน่าจะดีกว่านะครับเพื่อนครับเดี๋ยวลองดูครับเนี่ยรอบสุดท้ายละดูซิว่าจะจบหรือเปล่านะฮะ อึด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 เรียบร้อยครับได้กำไรครับเพื่อนครับจบนะเพราะงั้นเทคนิคนี้เพื่อนน่าจะเข้าใจแหละเพราะว่าไม้2เนี่ยก็เดินถึงรอบที่2เนี่ยเดินถึง4ไม้ให้เลยนะครับ นะก็เป็นแนวทางง่ายๆนะฮะสำหรับใครที่เลือกจะทำกำไรในวันเสาร์อาทิตย์ครับหรือว่า ในช่วง OTC นะฮะได้หมดนะครับ เทคนิคนี้ก็โอเคอยู่นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้ที่ LINE @nntd014 นะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนคนไหนสนใจทำกำไรในแอป IQ Option สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตได้เลยนะครับ สอบถามแนวทางการลงทุนหรือว่าขอเข้ากลุ่มการลงทุนใน IQ Option โดยเทคนิคมั่ว Pattern ของนิรนามเทรดเดอร์ก็สามารถทักที่ Line @nntd014 นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มนะฮะ แล้วก็เพื่อนสามารถสอบถามกันได้รัวๆเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะฮะลงทุนทำกำไรได้เยอะๆจากแอป IQ Option นะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ